โอเคเอาละครับสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง Aunn Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะเมื่อวานก็เพิ่งลงคลิปไปใช่ไหมครับวันนี้ก็นะครับพอดีสุ่มได้นะครับ นะฮะบาปแห่งเกลือเอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> เจ้าเมลิโอดัสแดงนะครับบาปแห่งโทสะหรือเปล่านะฮะเข้าไปดูก่อนนะครับลืม นะครับผมนี่เลย Dragon Sin นะครับบาปแห่งโทสะนะครับเทพอสูรเมลิโอดัสนะครับผมหมดไปประมาณ7รอบนะ210เพชรนะครับ เพิ่งได้มาแล้วก็มานั่งทำน้องนะวันนี้ก็จะมาทำรีวิวให้ นะครับคร่าวๆว่า skill น้องเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะเหมาะกับการใช้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทีมนะครับก็จะมาแนะนำทีมในการลงเจ้าบอสกระต่ายนะครับผม คร่าวๆนะโอเคฮะก็ตัวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปยังไม่ไปลูก <laughs> ตัวนี้เป็นท่าสีแดงนะครับพละกำลังเป็นเผ่าเทพอสูรโอ้โหยาวๆเลยนะฮะนะฮะส่วนเรามาดู skill 1กันดีกว่านะครับผม skill 1นะครับสร้าง damage นะ 180% ของพลังโจมตีนะครับกับศัตรู1รายและมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับ3 turn นะเป็น debuff นะครับผมแล้วก็ปริมาณ damage ที่ได้รับเนี่ยจะได้บวก 10% สามารถซ้อนทับได้เรื่อยๆเลยนะผมไม่แน่ใจว่าจะสุดเท่าไหร่นะครับ ส่วนเวล2เนี่ย damage ก็จะแรงขึ้นมากนะครับเป็น270เผาไหม้2 turn นะฮะ2อันเป็นเวลา4 turn เห็นไหมถ้าเวล2เนี่ยนะครับเกิดจากการเร่งเกจนะฮะของเจ้าโกเทอร์แดงนะครับก็จะได้เวล2เลยเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับพร้อมเผาไหม้สัญลักษณ์ใน2อันเลย นะครับผมเป็นเวลา4 turn นะครับผมแล้วก็เวล3นะครับก็จะแรงขึ้นเป็น 450% นะฮะแล้วก็เผาไหม้3อันเป็นเวลา3 turn เวลา5 turn นะครับขออภัยนะครับผม นะส่วนเรา skill ที่2เนี่ยนะครับ ระเบิดเพลิงนรกนะครับผมสร้าง damage 220% นะของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายเวล1ก็ไม่มีอะไรพอเป็นเวล2ปุ๊บ นะครับผมก็จะมี debuff ติดเชื้อนะฮะเป็นเวลา1 turn ระงับความสามารถด้านฟื้นฟูนั่นเองก็เหมือนประตัด heal นั่นเองนะครับ เวล3ก็แรงขึ้นแล้วก็ติดเชื้อ2 turn นะครับผมเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราสุ่มแล้วเราไม่ได้เนี่ยเราก็จะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะฮะแต่ผมเสียดาย skill แรกนะครับมิเลโอดัสเนี่ย skill แรกเนี่ยอย่างที่เราอ่านกันเนี่ยนะครับความแรงประมาณนี้เสียดายเป็นฮิตเดียวนะครับผมมันจะเป็น skill แค่ hit เดียวเนี่ยนะครับเสียดายไปหน่อยเนี่ย1ฮิต นะครับก็คือแบบคีก็คีไม่คีก็คือไม่คีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นนิดนึงนะครับมันเป็นฮิตเดียวเนาะพอเวล2เนี่ยมันจะติดละเผาไหม้1อันนะครับเวล2เนี่ยจะติด2อันนะฮะเราไปดูกัน เนี่ยมันก็จะซ้ำไปนะฮะปุ้งนะครับนี่เผาไหม้นะครับเห็นไหมเป็น3อันแล้วนะครับเวล3นะครับ3อัน5 turn นะฮะลองดูเวล3เนี่ยมันก็จะเป็น skill hit เดียวนะครับจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยระเบิดเพลิงนรกอันเนี้ยที่แรกผมก็นึกว่าฮิตเดียวเหมือนกันนะฮะพอได้น้องมาแล้วเนี่ยกลายเป็นประมาณ3ฮิตหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ1 2ใช่ไหมแล้วก็3เนี่ยเห็นไหมกลายเป็น3ฮิตนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วก็พอเป็นเวล2เนี่ยนะครับจะทำให้ ตัด heal อะนะครับทำให้ฟื้นฟูไม่ได้นะครับผม ก็ยังเป็น3ฮิตเหมือนเดิมแต่แรงขึ้นนะ1 2แล้วก็ตู้มใช่ไหม ใช้ได้นะแรงทั้ง2 skill เลยนะครับผม ส่วน ulti นะครับ เป็นสร้าง damage นะ 385% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายและจุดอ่อนด้วยเห็นไหมสร้าง damage 3 เท่านะครับแก่เป้าหมายที่มี effect debuff ฉะนั้นเนี่ยพอเรา debuff เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จัดการเลยลง ulti ไปนะฮะ อันนี้ debuff เต็มหัวเลย <laughs> เห็นไหม200,000 กว่านะครับผมโอเคประมาณนี้นะถ้าเป็นตัวประสานเนี่ยนะครับก็จะแรงขึ้นเป็น 440% นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับท่าของเจ้า เมลิโอดัสแดงนะครับผม กว่าจะได้มาก็แสนสาหัสเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับอุปกรณ์สวมใส่น้องเนี่ยนะครับเหมือนจะ skill ติดตัวของเมลิโอดัสเนี่ยนะครับเวลาเพื่อนตายนะครับ นี่จะได้ค่า critical เพิ่มขึ้น 50% เลยตามจำนวนพวกพ้องฉะนั้นเนี่ยโหน่าจะคินะครับคิรัวๆเลยเวลาเพื่อนตายนะเป็นเหมือนเป็นตัวท้ายเกม late game อะนะครับผมฉะนั้นเนี่ยยิ่งเวลาเพื่อนตายเนี่ยน้องก็จะยิ่งเก่งนะอุปกรณ์นะฮะ cri rate ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่เป็นโจมตีป้องกันก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากจะใส่เป็น โจมตีกับ damage critical 20% ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับก็ยก อุปกรณ์เครื่องประดับของตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผมอ่ะเราไปดูกันนะฮะสำหรับทีมนะฮะ ที่เอาไว้ลงนะครับ เจ้าบอส กระต่ายแดงนะครับว่าสามารถใช้ตัวอะไรได้บ้างนะฮะอันนี้คือตามฉบับของ Aunn Gamer นะครับผมนะประมาณนั้นนะฮะก็สามารถ adapt ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเฮลบัมเขียวใช้ได้นะครับผมเอาไว้ buff นะครับเอาไว้ buff ได้นะฮะแล้วก็ ไว้ buff มีสามารถทำให้ติดพิษได้นะครับแล้วก็อลิซาเบธเนี่ยจะใช้เขียวใช้แดงก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืม นะครับผมว่า บอสกระต่ายเนี่ยมันจะตีธาตุนางฟ้าแรงขึ้น 30% ฉะนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะครับต้องอัดเลือดอัดอะไรให้น้องหน่อยนะครับเอาไว้ฮิวก็ดีนะครับผมเมโลดัสแดงขาดไม่ได้เลยนะฮะส่วนตัว sup เนี่ยใครจะเอาอลิสแดงมา sup ก็ได้นะแล้วใส่อาร์เธอร์ไปแทนหรือใส่เป็นโกเทอร์แดงก็ได้นะครับผมแต่ในกรณีนี้ผมไม่มีโกเทอร์แดงนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีรัดแดงทำยังไงนะครับก็ใช้บัน นะครับเจ้าบันแดงนี่เลย นะครับผมก็เพิ่งปั้นเมื่อวานพอปั้นเสร็จก็สุ่มได้เมลิโอดัสดูดิ <laughs> กลายเป็นเสียของ2เท่านะครับผมนะใครไม่มีเมลิโอดัสนะฮะใช้บันได้นะครับแต่บันเนี่ย มันจะมีโจทย์ตรงที่ว่า นะครับผมมันต้องมีตัวชงให้นะครับ ซึ่ง skill ของบันเนี่ยนะมันต้องให้ติด debuff ก่อนถึงจะแรงนะครับนี่เลย นี่ skill หนึ่งนะครับสร้าง damage 110% นะฮะจุดอ่อนนะครับผมสร้าง damage 3เท่าเห็นไหม แก่เป้าหมายที่มี effect debuff ฉะนั้นบันเองเนี่ยตัวเขาเองไม่มี debuff นะครับต้องมีคนชงให้ นะครับผมต้องมีคนชงให้แล้วก็ไปปั่น นะฮะไปควงกระบองนะฮะแล้วก็จะแรงขึ้น นะครับผม ประมาณนั้นสามารถลงคู่กับเฮลบัมได้เจริโก้ก็ได้นะครับไม่มีตัวชงนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่มีรัดแดงนะครับ ส่วนตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็มีอาร์เธอร์ นะครับใช้สามารถปรับเปลี่ยนเอาลงทีมเราก็ได้หรือให้เพื่อนเอาลงก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวที่ใช้ในการลงนะฮะเจ้าบอสกระต่ายนั่นเองนะครับตัว heal ตัว damage ตัว support นะครับโกเทอร์แดงขาดไม่ได้เลยนะฮะอย่างน้อยในทีมต้องมีสักหนึ่งคน แต่ถ้ามี สองทีมมีทีมละคนเนี่ยอันนี้แจ๋วเลยนะครับผ่านง่ายนะครับแล้วก็เมอร์ลินเขียว นะครับใช้ได้นะเมอร์ลินเขียวใช้ได้ถ้าคนมีนะครับแต่ผมไม่มีนะครับผมแล้วก็บางคนก็ใช้ตัวนี้ฮะเฮลบัมแดง นะครับก็ใช้ได้อยู่นะถึง ulti ไม่แรงก็เอาไว้คอยลดเกจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ามี damage พอสมควรแต่อาจจะปิดจบไม่ได้ดีเท่าบัน กับเมลิโอดัส นะครับผมคือทางนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับของนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะฮะให้ตัว2ทีมเนี่ยมัน balance กันนะครับทีมนี้มี sup damage ทีมนี้มี buff damage มี heal อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วต่อไปเราไปดูบอสกระต่ายกันดีกว่า ดูไม่ได้นี่ว่า มันต้องไปดูตอนเปิดบอสป่ะ โหเซ็งเลยนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ผมเปิดบอสไปแล้วเรื่องมันเปิด3ครั้งแล้วมันออกบอสกระต่ายแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ต้องสุ่มเอาอะนะครับงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการแนะนำ เจ้าเมลิโอดัสแล้วก็แนวทางของทีมนะครับในการลงเจ้าบอสกระต่ายในการล่า หูกระต่ายใช่ไหมในการปลดล็อก75นะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ